สวัสดีค่ะ
ก็ร้อนอยู่แล้ว
ต้อนรับเข้าสู่ช่องยะหนิงนะคะ เอาเสือทำอะไรน่ะ
นี่ จะดูก็จะจะเปิดให้ดู
จะให้เอฟ ซี ดูหน่อไม้
โอ
ดูหน่อไม้
้ยระวังน้ำร้อนลวกเด้อ
หน่อไม้อะไรเนี่ย
หน่อไม้เขาไปเก็บมา
ป๊าดทำไมหน่อไม้สวยจังเลยอ่ะ
อ่า
หน่อ
ไม้
อ่า
ไม้ไรล่ะ
ไล่
นะ
หน่อไม้ไร่เหรอ
เอาใครไปหามา
โอ้โห ไหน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 สุกแล้วน้อยๆเอามาชิมหน่อยสิ
อ่า
จะต้มเอง
จะต้ม
เออพวกจะต้ม
ก็ไอ้น้อยๆมันน่าจะสุกแล้วมั้ง
โอ้
ฮะ
โอ้ทำไมมันสวยขนาดนี้
อ๋อ
อ่า
ทุกคนดูนะฮะหน่อไม้ไร่โอ้ร้อน
หน่อไม้ไร่
โอ้ร้อนทุกคนดูโอ้ทิ้งเลยทิ้งเลย
โอ้ เสือเสือเสือโอ้โห
อ้าว
ร้อน
โอ
ก็มัน้ก็ร้อนสิ
เสือ นี่นะครับ เอฟ ซีเสือ
โอ้ทุกคน
อ๋อ
ทิ้งเลยนะครับเนาะเออ
เป็นมันเป็นหน่อไม้แบบ
อ้าว
ฮะ
พอดี
เนาะ
เปิดเอาเอง
คำนะ
พอดีคำ
เออพอดี
ปิดเอาเอง
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
จ้ำพริกกะปิเลย
เนี่ยกินกับน้ำพริกกะปิโอ้พูดแล้วน้ำลายไหล
อ่าจ้ำ โอ้พูดน้ำลายยืดออกมาเลย
โอ้ยกำลังหิวอยู่พอดี
เออ
ยืดลงหม้ออีกต่างหาก
ทุกคนดูหน่อไม้ไร่นะครับ ทุกคน
โอ้โห
ขอให้ดูแล้ว
ทุกคน
มันเป็นขนาดแบบพอดีคำเนาะเราปอก
ก็ทิ้งอย่างนี้น่ะง่ายเลย
พอดีคำ
ปอกปอกปุ๊บ
เออ
โอ้โห
ก็จิ้มน้ำพริก
ใช่
อ่า
กะปินะครับ
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยว
นะ
ยวกลงไปนะฮะโอ้โห
อ๋อ เขาไปหาที่ไหนเนาะนี่เนาะ
นี่นะ
โอ้ร้อน
ฮะ
เขาซื้อหรือเขาหายาย
ฮะ
เขาบอกว่าที่สวนเขานั่นแหละ
อ้าวเหรอ
อ๋อ
ที่สวนเขาเหรอโอ
โอ้ถ้าฝนตกอ้ย่างนี้พรุ่งนี้ก็ต้องออกอีก
มีทุกหน่อไม้นะนะ
ออกอีก
ที่
นี่
บ้านสวนเขาน่ะ
ไม่
เรา
อ่า
ถ้าฝนตกอย่างนี้พรุ่งนี้มันก็มีอีกหรือเปล่า
มีสิจะเหลือไหมล่ะ
มี
แล้วเขามา
เนี่ย
เราไป
แล้ว
อ่า
หาห้วยปุ่งเลยนี่ห้วยปุ่งนี่
โอ้
โอ้ยแถว
ดูดิ
แถว
สะพานห้วย
มันขนาด
ไม่
ปุ่ง
พอดีคำไง
ไม่แถวนู้นอ่ะมีไหม
หน่อหน่อไม้
ไหน
ภูอ่ะ
ภูเขาก็มีเขาน่ะ
มี
ภูเขาอ่ะ
ภูเขา
เขามีทุก
โอ
มี เราไม่ไปไก้ลขนาดนั้นหรอก
อย่าง
เหรอ
เอาเสียสะพานห้วยปุ่งนี่ก็โอ้มีแล้ว
โอ้โห
เหรอ
อ๋อ
เขาบอกว่าอยู่ที่สวนเขานั่นแหละ
เอาตะกร้าไปใส่ได้ไหม
ได้
อ๋อ
นี่นี่นี่พี่เสือเห็นอันนี้มันน่ากินมากทุกคน
อ่า โอ้น่ากินมากทุกคนโอ้ใช่ไหม
นี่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 โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
อือหือคงจะกรอบกรุบกรุบ
อยู่ที่สวนเขานั่นแหละ
โอ้โหเป็นไงควันขึ้นเชียว
กรุบกรุบนะฮะ
เนาะ
นะ
นี่ได้ยังควันขึ้นอยู่เลยนะพี่แดงเนาะ
เสือ เสือ
อ่า
หืม
คนคนแถวแถวทุ่งคนแถวที่ที่พวกเสือที่ใครๆก็จะกินแบบนี้
เอาเหรอ
อืม
แต่คนคนภูเขาแท้ๆนะเขาจะกินแบบไหนรู้ไหมเอาวางลงไป
อ่า รู้แบบไหนอ่ะ แบบ
เอาลง
วางลงไปแล้วเอาเอาดวงยอดนี้
ไหนอ่ะ
นี่นี่
นี่เหรอ
นี่นี่ตัวเขาใช่
นี่ อ๋อ
เขาจะกินแบบนี้
คนภูเขาเขาจะกินแบบนี้
ใช่
กินแบบไหน
กินแบบนี้
นี่แบบใหญ่ แบบแบบอวบๆหน่อย
แบบใหญ่ อวบๆหน่อย
แบบที่ว่ามันไม่ใช่หัวเกาะมันนะนะยายซอ
อ๋อขอให้มันมีหน่อขึ้นมาหน่อยนึง
ใช่ ถ้าเป็นแบบนั้นเขาไม่กินเขาไม่เอาเขาบอกว่าหัวเกาะ
เหรอ หัวเกาะ
เออ หัวเกาะ
อ๋อชอบคนละอย่างนี่แล้วมาแย่งกัน
อ่าอ๋อ
เออ
สไตล์ใครสไตล์
เนาะ
เวลาย่าหนิงไปขายนะย่าหนิงไปขายที่ตลาดเขาวงเหมือนกันที่ตลาดที่ไหนเขาเหมือนกันนะเขาจะเลือกเอาเอาไอ้หัวเกาะเกาะไอ้
มัน อืม
หัวเกาะ
น้อยๆแต่ว่า
อืม
อ๋อ
พวกผู้ไทยโอ้โห
เออ
เอ้าร่วงแล้วโอ้โห
พวกผู้ไทยเลยบอกว่า พวกผู้ไทยเลยบอกว่า
เออ
อ้าวเขาไม่รู้เขาไม่รู้ของแซ่บ
อันนี้มันต้องการให้เสือกินเนี่ยมันหลุดมาแล้วเนี่ยมันร่วงมาแล้วเนี่ย
อ่า ไอ้แบบนี้มันจะหัวมันจะไม่สน
พี่ปลาซอทำอะไรเนาะ
อืม
อืม
ว่ามันสุกแล้วโซ่ปะตอ
เรา
สุกแล้ว
มันสุกแล้วเพราะมันไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ
มันสุกแล้วมันดวมัน
นั่นแหละเขาบอกให้ ให้ยายต้มไปถึงพรุ่งนี้อ่ะ
อุ้ยมันยอดขาวด้วย
อ้าว ทำไมต้มขนาดนั้นน่ะ
นั่นแหละนะว่า พี่แดงต้มไปถึงบ่ายพรุ่งนี้น่ะยายซอจะต้มยังไง
ต้มให้ถึงบ่ายพรุ่งนี้
ไม่
ดูดิเนี่ยสไตล์ที่พี่เสือชอบกินนะฮะ
ย่ายายซอ เชื่อค่อยเลยไอ้นี่หม้อน้ำนี่แห้งก็คือสุก
ก็เขาบอกว่าเขาจะไม่ให้มันเหี่ยว
คือจืด
เขาจะไม่ให้มันเหี่ยวเขาจะให้มันร้อนอยู่ตลอดเวลา
เออ อ๋
อ้าว
เขาบอกให้
อ
เหรอ
ยายต้มไปถึงพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ตอนบ่าย
ต้มแบบเนี้ยไปเรื่อย
อุ้ยทำไมมันน่ากินขนาดนี้อ่ะมีแต่
อ๋อ
จนกว่าเขาจะไป
หัวที่เราก็อยากกินทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออเออ
เขาจะไปโน่นเขาจะไปโรงเรียนเขา
น้อยๆเนี่ย
อ๋
ๆจะไปโรงเรียน
โอ้โหดูดูดูนะฮะ
อ เข้าใจมันร้อนอยู่อย่างนี้
ให้ร้อนอยู่ตลอดเวลา
ป๊าดเป็นตาหวานมากเลยเนาะ
อ๋อ
เวลาใส่รถไปแกก็จะเดือดไปตลอด
อ๋อ มันหวาน
ดูดิ
เวลา
ใช่
อ่า
มันหวานเพราะว่ามันยอดขาวมันอยู่ไม้นะเขาเรียกว่า
โอ้ ไปถึงโรงเรียนยังต้องเป่ากินเลยมันร้อน
เขาเรียกว่าหน่อไม้นางดิน
บอกว่าไปถึงโรงเรียนก็เป่าร้อนอยู่แล้วเพราะว่าขับรถแค่
โอ้ยมีแต่น่ากินทุกคนดูนะ
สี่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว
เหรอ
ครับ
เออหน่อไม้นางดิน
อ๋อแล้วแกไปสอนที่ไหนอ่ะ
ห้าสิบกิโลจากบ้านนี้ไปน่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
ห้าสิบโลเลยเหรอโอ้โห
โอ้ย
น่ากินจริง
นึกถึงน้ำพริกกะปิที่อร่อยอร่อยตรงแฟลตคลองจันทร์
อืม อ๋
เหรอ
นะที่แฟลตคลองจันทร์จะมีร้านอาหารปักใต้นะ
อ อาหารปากใต้ใช่ไหม
เดี๋ยว
แล้วเขาก็จะมีน้ำพริกกะปิ
อ๋อไปอยู่ร้านนั่นไงตรงปากอยู่ในปากทางใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
อ่า
ปากทางยายซอรู้
อ๋
งาน
นั่งรถสาย
อยาซอรู้
สายอะไรนะสายแปดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮะ อ๋อเหรอโอ
อืม นะป้าซ้อรู้อีกนะฮะ
อืม
เอาซอรู้ไปหมด
สงสัยจะเคยเดินสวนกับป้าซอตอนอยู่กรุงเทพหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
สายแปดน่ะมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
แต่เราไม่รู้จักกันไงตอนนั้นเนาะนะครับ
อืม อืม
ไม่ได้เรายายซอไปนั่งรถตรงนั้นมา
อืม
พอดีเลยยาย
โอ้โหทุกคนดูนะครับ
ยาย ยายซอจะไป
นี่ทุกคนดู
นี่นะครับอ่ะนะครับ
ยายซอจะไปลงสะพานพุทธยายซอก็จะนั่งรถตรงนั้นยายซอจะเห็นร้านอาหารตรงนั้นแต่ยายซอไม่เคยกินหรอกเพราะมันเผ็ด
นี่นะ
อันนี้คือเมนูอะไรครับ
อ๋อ
เอารถคันนั้นมาก็น้ำเข้าอีกเหมือน
ทะเล
น้ำเข้า
เดิม
พี่เสือจะจำได้ไหมเนาะ
เข้าเพราะว่ามันรั่ว
มันรั่วครับน้องรถเก๋ง
ลุงเอนะฮะ
มันรั่ว
ยังเอา
คุณอำไพ
รถเก๋ง
ไม่อยู่เนาะ
คุณเนนรัตน์นะพี่สุ
รถเก๋งคันเก่า
อ่าคันเก่า
นะครับคุณป๊อกป๊อก
มันก็เลยรั่ว
อ่า
สวัสดีครับผมคุณสุพล
นะคะตอนนี้
พี่เป้าคนเดิม
รัตน์นะฝนยังตกแหงอยู่บอ
อ่ะพี่เป้าคนเดิม
นะฮะก็ยังตกอยู่ครับผม
อะไรเห็ดอะไรน่ะขาวขาวนะ
เห็ด
โอ้
นะ
ปะตอ
เห็ด
แต่ว่า
ก็เก็บมา
ขาวจะบอกตอนที่มันเป็นน้อยๆนะบอกว่าเดี๋ยวสัก
ไม่ได้ตกหนักแล้วนะฮะ
อ่า
พักค่อยมาเก็บให้มันให้มันบานสักหน่อยก่อน
ยังตกอยู่ครับผม
อ่า
พอลืมไปสองวันบานเลยทีนี้กิน
คุณเรนูนะสวัสดีครับ
บานเลย
ไม่ได้
ผม
โอ
เป็นไง
ทำแกง
แล้วกิน
้
เปรอะใส่
ได้ไหม
ไม่ไม่รู้กินได้หรือ
เห็ดเผาะอร่อย
เอาก็ต้ม
เปล่าแต่เราไม่กินเพราะ
ครับคุณ
สิ
เราไม่มีฟัน
อภิวัตร
กิน
แค่พูด
เอา
ได้กินได้
เมนูแล้วก็
กินได้
ซุปซุป
น้ำลายไหลอีกเหมือน
แต่เราไม่
ซอย
กันนะ
อ๋อทำซุปใช่ไหม
กินเพราะว่า
ซอยแล้ว
อ๋อ
คุณพรพิมลสวัสดีครับ
ก็ซุปใส่มะเขือ
อ๋อ
ผม
ก็แซ่บดิ
นี่นะ
คุณภาร
เออ
อ่าซุปร้าใส่
ดีนะฮะสวัสดีจ้า
นี่แล้วเนาะเห็ด
มะเขือน่ะ
น้องเสือนะฮะมากดไลค์
เนาะแกบอกว่า
อืม
ให้แล้วนะขอบคุณครับคุณภารดีอยู่ที่ไหน
ต้องมาทำซุปเออ
ตัดตัดแล้วก็
ครับผม
อ่า
ซอยเอ่อต้มแล้วมาซอย
โอ้
เพราะว่าฟัน
ร้า
สวยงาม
ขอบคุณ
ไม่ค่อยดีก็เลย
นะครับ
เขาเรียกซุปใส่
คุณ
ทิ้งขยะไป
อร
มะเขือ
นั่นน่ะ
นะฮะสวัสดี
ใช่
ลืมตอน
ครับ
ซุป
นั้นเห็น
คุณ
ใส่มะเขือก็อร่อย
มันยังน้อยอยู่
นิตย
นะคะ
ไง
บาลสวัสดีครับผมรับชมจากเชียงใหม่นะ
แล้ว อ๋อ
นี่นะคะฝนตก
ยังเหลือตั้งเยอะแต่
คุณ
เดี๋ยว
ไม่ได้เก็บเพราะว่ามัน
สมหมายคุณรัติ
รอให้มันเย็น
บานแล้วมัน
การ
ก่อน
โอ้โหนี่น่า
คุณพี่ระดา
อ่านี่ค่ะ
รับประทานเหลือเกินนะครับ
ขอบคุณครับคุณมณีนะบะม่วงดิบน่ารักนะหน่อไม้
ฝนตกฝนตกไปไหน
อ่าเอายาหนิงไม่
ไร่นะต้ม
อ่า
กินแล้วน้อยป้าตอ
จืดกินกับน้ำพริก
ตกหนัก
กินเลย
อร่อยน้องเสือนะคุณอร
เลย ชาวนาเขาคงจะนำนากันสนุกเนาะ
คุณวรินดาคุณพาชาแนลคุณนิพนธ์ คุณจอยนะ
เพราะว่าไอ้ฝนตกแบบนี้เนาะป้าซอเนาะ
คุณแม่เฟื่องฟูคุณนิพนธ์นะ
เอาก็มีก็กลัวไหม
บอลนะ
ไม่ดำนานี่เย็นสบาย
ไม่กลัวเหรอ
คุณ
อ๋อ
ชอบ
สุวรรณมาน่ากินจังเลยใช่นะมันน่ากินนะ
แต่ถ้าถ้าแดดร้อนอ่ะ
โอ้ยไม่ไหว
ทุกคนนะ
ไม่เอาไม่สู้
ไม่ไหว
คุณป้ามาลีคุณกิษ
เป็นวินเนาะก้ม
หน้ามืด
รา
เงยก้มเงยก้มเงย
อ๋อก็เมยก็เมย
หน้ามืด
นี่พี่แดงปีนี้จะพาไปดูน้ำท่วม
อ๋อ เอาเสือกินเลย
อะไรนะ
จะพาไปดูน้ำท่วม
ที่ไหน
อ๋อ
ถ้าตกแบบนี้รับรองท่วมแน่ที่บ้านเรานี่แหละ
ตรงไหน อ้าวเหรอ
จะพาไปดู
อ๋อ
มีจุดน้ำท่วม
พาไปดู
หนึ่งน้ำท่วมนี่
ด้วยเหรอ
นาหลวงนี่หนึ่ง
อ่า
อืม
ที่นาหลวง
อืม
เราที่นาหลวง
แล้วทีนี้นะเขาจะปิดป้ายไว้เลยนะที่สามแยกบ้านกุดบุญป้าบ้านป้าคำใสน่ะ
อืม อืม อืมอืม
เออ
เขาจะติดป้ายไว้เลยว่าห้ามผ่าน
อืม
เส้นทางนี้ไปมุกดาหารไปไม่ได้น้ำท่วมสะพาน
ห้ามผ่าน โอ้ใช่ไหม
อืม
ใช่แล้วจะพาไปดูมันถ้าตกแบบนี้ท่วม
ก็เสือเช็คพยากรณ์แล้วเขาบอกตกแบบนี้ทางอาทิตย์เลย
ท่วม เหรอ
เออคอยดูทีนี้น้ำป่าน้ำระบายไม่ทันห้วยบางทราย
อ๋อพยากรณ์แล้วนะ
น้ำ
อึ่ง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 ขึ้น
อ๋อรอการระบาย
น้ำมันมาจากไหน
น้ำนี่ก็น้ำ
มาจากภูเขา
บนเขาไง
ภูเขา
อ๋อเพราะว่าบ้านกกอก
มันก็ลงตามร่อง
อ่า
เป็นภูเขาล้อมรอบเนาะ
อ่า
ใช่
นะครับ
อ่า
แล้วทีนี้
มีภูเขาล้อมรอบทั้งห้าลูกทุกคนดูนะเห็นไหมครับ
จุดที่สอง
อ่า
จุดที่สองมันก็จะไปท่วมอยู่
นู่นครับภูเขามองแทบไม่เห็นแล้วนะมีแต่
บ้านมะนาว
มีแต่หมอกกับเมฆ
โอ้บ้านมะนาว
ยาวเลยท่วมสะพานราวสะพานเลยนะพี่แดง
นะ เช้าบอกฝนว่า
รถวิ่งผ่านไม่ได้เลย
พี่ก็บอกฝนฝนมานั่นเอง
เหรอ
อ่าบ้านมะนาวห้วย
ทุกคนดูนะภู
ห่วย
อ่ามะนน
เหล็กไฟตอนนี้เต็มไปด้วยก้อนเมฆหนา
มานนท์
ต่อไปก็เป็นไปเลื่อนไปเป็นบ้านผังแดงอีก
ทึบเลยนะ นู่นนะภูเหล็กไฟเต็มไป
เหรอ
แล้วก็เป็นบ้านนารักอีก
ด้วยก้อนเมฆนะทุกคนนะ
โอ้โห
มีอยู่สามสี่จุด
นี่เนาะ เนาะ
อ่าห้วยไหลขึ้นอีกมีอยู่สี่ห้า
อ่า
อืมอืม
จุด อ่าปีนั้นนะพวกเราโอ้โหปิดสะพานเส้นนี้เลย
อ่า
ครับผม
อ่า
รถวิ่งไม่ได้แล้วเราก็ไปถ่ายน้ำท่วมกันโอ้โห
เหรอเอาแล้วมีคนมาช่วยไหม
ทีนี้ไม่คนเขาก็ไปหาอะไรไอ้ที่อะไรไอ้ที่หล่อจิแลนะ
อะไร
จิ
ตั๊กแตนอะไร
ที่
ล้อจิล้อ
เออ
หาจิ้งจิ้งหรีดจิ้งหรีดมันออกมาจากรู
จิ้งหรีด แล้วหนู
อืม
จิ้งหรีด
กระโดดกระเด้งออกมา
หนูด้วยนะ
อ๋อ
มี
มันจะออกมา
มี
เออมี
มันกระโดดออกมามันนอก
มีหนูด้วยเนาะมันก็ไต่
เออมีทุกอย่างนะถ้าน้ำท่วมมันก็หนีออกมา
หนูด้วย
มันออกจาก
หมดเลยแหละ
เหรอ
น้ำมีตูนด้วยนะ
แล้วมีงูไหม
มี
อืม
เหรอ
มีหมดตูนก็มี
ตุน
ตูนออกมา
โอ้นี่เนาะ
เปียกอ่าเขาก็ไปเอาไปหาเอาชาว
อ๋อไปหา
คุณ
บ้านก็ไป
กันมา
ปริศนาสวัสดี
หา
โอ้โห
ครับผมบอกเขื่อนเอ้ยบอกฝนมาตกที่เขื่อนป่าสักด้วย
เออ นี่เรามาดู
โอ้โห
เราจะมาดูน้ำท่วมพี่แดงเห็นแน่ปีนี้
คุณวารุณีคุณเพเจนะสวัสดีครับผมคุณเจ
ปีนี้ยังไม่เคยเห็นเลยอะปีนี้
เห็นปีกายนี้ไม่เห็นปี
สอนสวัสดี
ปีกายนี้ก็ยังไม่พอ
ก่อนก็ไม่เห็น
คุณ
ไม่เยอะ
มันฝนไม่ดี
คุณ สม
อ๋อ
แต่ว่าปีนี้นะถ้าตกแบบนี้นะ
สนองนะสวัสดีครับโกศินทร์นะ
อ่า
คอยดูเลยแหละ
ใช่ไหม
ฝนดี
คุณพี่สายทองสวัสดีครับ
จะพาไปดูแล้วก็กลับมาไม่ได้อีกเนี่ย
คุณ
ทีนี้จะ
น้ำอยู่ในตรงกลางเลยทีเนี้ย
พาไปดู
สวัสดีครับผม
อ๋อพาไปดูเนาะ
พาไปดูเลย
อ่า
อ่าแต่ว่าพาไปดูแค่
นี่นะครับ
คุณดาวเมียนมาสวัสดีครับผมคุณเด่น
จุดนั้นแล้วก็เขาก็จะเอาเรือนะ
อ๋อ
ชัยสวัสดีนะพี่เสือ
เอาเรือมาไว้
อ่า
ขอบคุณครับ
เรือแบนน่ะเรือท้อง
เด่นชัย
เรือแบน
แบน
คนหารักนะ
เตรียมไว้เลยนะ
อ่าแบบ
ไปหาแถวไหนเนาะคุณเด่นชัย
รถคันนู้นมา
รถไม่วิ่งใช่ไหมรถไม่วิ่ง
หาเผื่อพี่เสือด้วยนะ
รถไม่วิ่งแต่วิ่งวิ่งไปชนเอาเรือส่งคันนี้กลับไป
คุณป้ามาลีคุณกฤษรานะสวัสดีครับ
อ๋อ
เรือไปต่อ
เรือไปต่อ
โอเคนะคะ
โอเคนะครับนะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อน
คอยดูคอยดูน้ำท่วมนะคะคอยดูน้ำท่วมจังหวัดมุกดาหารแถวเขตเราสะพานนะคะ
ดูในหน่อไม้นะฮะ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะแต่ก่อนเคยท่วมนะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้
เขา เขาเสร็จแล้วเหรอตลาดน้อยหรือหมดแล้วเหรอ
อะไรมันน่ากินขนาดนี้เนา
ก่อนนะคะสวัสดีค่ะกด
ยังยังเหลืออยู่
ะดูดิความขาวความ
ไลค์กดแชร์ ด้วยนะคะขอบพระคุณ
ยังเหลือยังไม่เสร็จ
อวบ
มากนะคะช่วยดู
แล้วฝนตกก็ยัง
ความ
โฆษณา
ทำอยู่
กรอบนะฮะ
ให้ย่าด้วยนะคะ
ไม่ทำแล้วก็หลบอะไรหลบมันอยู่นั่น
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี
วัน
โอ
ค่ะ
้ ดูดู